สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวสามนอย วันที่สิบแปดเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ เมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยพิเศษหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สาม ฮานอยปกติ สี่สามห้า หกสี่ วี ไอ พี ศูนย์สี่สอง สองห้า เมื่อวานนี้สามนอยผมให้ห้านะ ห้ามานะ ห้ามา เน้นปกติสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เน้นถูกอยู่นะ เน้นถูกรอบอยู่นะห้าสาม เป็นตัวกันแต่ว่าเขาเป็นตัวกัน สามห้าสามเป็นตัวกัน สองห้าไม่มีโอ้โหเจาะตั้งเยอะเลย <laughs> เจาะตั้งเยอะเลยไม่มีสองห้า <coughs> มาดูของวันนี้กันต่อครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้เด่น สามฮานอยวันนี้ผม ผม ผมคิดว่าหกนะ อ่ะผมคิดว่าหกนะครับก็จะมีหก หกแปด หกเจ็ด หกห้า หกศูนย์ หกแปดหกเจ็ดหกห้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสามแล้วก็หกเก้า สามห้าน้อยครับผม ขอให้มีมา พิเศษ สี่สิบ ปกติสี่สิบ วี ไอ พี ยี่สิบ อ่า เน้นสองรอบครับผม รอบ อ่า วันนี้เน้นสองรอบเป็นรอบพิเศษ กับรอบปกติ นะสองรอบนี้แหละขอให้มีหกมา ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หก แล้วก็หก หก หกห้ามา อ่ะ เน้นสี่หางครับผม หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกสองนะครับ ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอย สูตรเม็ดเดียว สามฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ